บนทางรถไฟทุกสายเรามีรอยเชื่อมหลายพันจุด แล้วถ้ารอยหนึ่งมีรอยร้าวเล็กๆ ที่ตาเปล่ามองไม่เห็นจะเกิดอะไรขึ้น สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูว่าทำไมการตรวจรอยเชื่อมรางด้วย ยู ที ถึงเป็นเรื่องสำคัญต่อความปลอดภัยและความพร้อมการใช้งานของทางรางครับ รอยเชื่อมรางอาจมีข้อบกพร่องที่ตาเปล่ามองไม่เห็น เช่น รอยร้าวใต้ผิว Lack of fusion porosity intrusion shrinkage crack haze crack ข้อบกพร่องพวกนี้ถ้าเจออาจนำไปสู่ rail break ทันที ผลกระทบ ผลคือการจำกัดความเร็วชั่วคราว ปิดถนนเป็นช่วงๆ ค่าเสียโอกาสจากการหยุดเดินรถ ค่าซ่อมบำรุงฉุกเฉิน สิ่งนี้กระทบทั้งความปลอดภัยและรายได้ของระบบราง
เอ็น ดี ที คือการตรวจสอบชิ้นงานโดยไม่ทำลายวัสดุ ทำให้เรารู้ข้อบกพร่องโดยไม่ต้องตัดหรือทำลายรอยเชื่อม มีหลายวิธี เช่น วี ที เหมาะกับการตรวจสอบรอยแตกร้าวที่มองเห็นด้วยตา แต่ไม่เห็นรอยเชื่อมใต้ผิว เอ็ม ที เหมาะกับการตรวจสอบผิวและใกล้ผิวแต่ลึกไม่ได้ พี ที เหมาะกับการตรวจสอบรอยเล็กบนผิว อาร์ ที ใช้รังสีมองผ่านรอยเชื่อมแต่ต้องระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยและค่าใช้จ่ายสูง ส่วน ยู ที มีข้อดีที่เหมาะสมกับงานรางที่สุด เพราะตรวจสอบได้ลึกในเนื้อเหล็ก ระบุตำแหน่งขนาดข้อบกพร่องโดยประมาณ ใช้หน้างานได้จริง ปลอดภัย ปลอดรังสี และต้นทุนต่อจุดสมควร ข้อจำกัดก็มีคือ ยู ที ต้องอาศัยทักษะของผู้ตรวจ และต้องตีความสัญญาณให้แม่นยำ ดังนั้นในงานรอยเชื่อมรางเหล็ก ยู ที จึงเป็นแกนหลักที่คุ้มค่าและเหมาะสมกับงานภาคสนามมากที่สุดครับ
ประโยชน์หลัก หก ข้อ หนึ่ง ความปลอดภัยการเดินรถ ลดโอกาสเกิด rail break สอง การบำรุงเชิงคาดการณ์ เจอข้อบกพร่องตั้งแต่เล็ก วางแผนแก้ก่อนลุกลาม สาม ลดต้นทุนตลอดอายุใช้งาน รถซ่อมเร่งด่วน ปิดทาง กระทบตารางการเดินรถ สี่ ยืนยันคุณภาพงานเชื่อม คิว เอ คิว ซี เป็นเกรด Acceptance สำหรับ เอ ที ดับเบิลยู ห้า การตัดสินใจเชิงวิศวกรรมที่ดี จัดลำดับความเร่งด่วนซ่อมตามหลักฐาน หก เสริมภาพลักษณ์เป็นมืออาชีพ ความเชื่อมั่น หน่วยงานที่ใช้ ยู ที อย่างเป็นระบบน่าเชื่อถือ เมื่อรวมความปลอดภัย การเงิน และมาตรฐาน ยู ที จึงเป็นเครื่องมือที่ขาดไม่ได้ของงานเชื่อมรางยุคใหม่ครับ